ครูธัญ ผู้เชี่ยวชาญสอนนวดหน้าพลิกชีวิต เจ้าของแบรนด์ ธัญญานี สุดปลื้มลูกศิษย์ 4 คนคว้ารางวัลนวดหน้าเวทีนานาชาติที่เกาหลีใต้ ต่อเนื่องเป็นสมัยที่ 4 อีกทั้งยังได้รับเชิญเป็นกรรมการการตัดสิน เผยเคล็ดลับชนะนวดแบบธรรมชาติ ไม่ใช้อุปกรณ์ไฮเทค เน้น 5 ศาสตร์ดังของ 5 ประเทศ บูรณาการเพื่อให้หน้ายกกระชับ ย้ำหัวใจสำคัญของการเรียนการสอน ชูการตลาดออนไลน์ มุ่งดึงลูกค้าจากทุกมุมโลก พร้อมเผยนวัตกรรมจากเกาหลี เครื่องพลาสมาประยุกต์ ทำสวยได้หัวจรดเท้า
จะบอกเลยว่าในการทำธุรกิจของทันเนี่ยค่ะทันขอบคุณทุกปัญหาต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิตเพราะปัญหามันคือประสบการณ์ที่ทำให้ทันได้เรียนรู้และประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะที่ทันส่งตรงให้กับลูกศิษย์ของทันทุกคนนะคะวันนี้เนี่ยลูกศิษย์ของทันทุกคนที่ธัญญานีก็เติบโตอย่างสวยงามเติบโตอย่างสง่างามนะคะทันยืนอยู่ในอาชีพนวดหน้ามาทั้งหมดเนี่ยกำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่8แล้ว แล้วก็ทุกๆเคล็ดลับของความสำเร็จของทันนะคะทันส่งต่อให้กับลูกศิษย์หมดทันจะบอกเลยว่าทันเติบโตเนี่ยมันไม่ได้แค่จากอาชีพนวดหน้าอย่างเดียวเนาะเพราะว่าต่อให้เรานวดหน้าเป็นต่อให้เรานวดหน้าเก่งต่อให้เราใช้ product ดีต่อให้เราใช้ครีมดีต่อให้เรามีการบริการ service ดีมากมายแต่ถ้าเราไม่รู้จักวิธีการขายเราไม่รู้จักวิธีการทำการตลาดเราไม่มีทางค่ะที่จะเติบโตได้เงินหลักล้านหลักสิบล้านแน่นอนจากอาชีพนวดหน้าตัวทันเองนะคะทันไม่ได้แค่เรียนรู้วิธีการนวดหน้าอย่างเดียวตัวทันเนี่ยพอหลังจากที่ทันได้เงินล้านทันก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยจะหยุดอยู่กับแค่ความรู้เท่านี้ไม่ได้นะเราจะต้องมีความรู้เพิ่มเติมทันก็เลยไปแข่งขันนวดหน้าที่ประเทศเกาหลีไปเอาความรู้ที่ประเทศเกาหลีมานะคะแล้วก็ไปแข่งขันนวดหน้าทันก็ได้แชมป์แล้วพอกลับมาเสร็จปุ๊บทันก็ไปเรียนรู้เทคนิคเพิ่มเติมนะคะไม่ใช่เรียนรู้แค่การนวดหน้าไม่ว่าจะเป็นเรียนรู้ในเรื่องของการทำการตลาดเทคนิคการพูดเทคนิคการบริหารเสน่ห์บุคลิกภาพแล้วก็ในทุกวันนี้ทันไม่เคยหยุดการเรียนรู้เพราะว่าวันนี้เนี่ย โลกออนไลน์มัน มีการเปลี่ยนแปลงแทบจะทุกวันมีแอปพลิเคชันใหม่ๆเกิดขึ้นมาทุกวันถ้าวันนี้เนี่ยเราหยุดเงินในกระเป๋าก็หยุดด้วย และทุกอย่างที่ทันเรียนรู้มา ทันไม่เคยเก็บไว้คนเดียวทันเก่งได้เพราะลูกศิษย์ของทันเพราะอะไรคะเพราะว่าทุกครั้งที่ทันทำอะไรเนี่ยจากการที่ทันได้เรียนรู้มาทันเอามาส่งต่อพอเอามาส่งต่อปุ๊บลูกศิษย์ทำแล้วมันมีการพูดคุยทันก็ได้ความรู้ใหม่ๆได้ไอเดียใหม่ๆได้แนวคิดใหม่ๆคือไม่หยุดเรียนรู้ไม่หยุดพัฒนาตัวเองแล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่อง
ทำธุรกิจนวดหน้า เพิ่งเริ่มทำธุรกิจนวดหน้าเมื่อประมาณปีที่แล้ว ปกติแล้วเนี่ยอาชีพทำทางด้าน Bodywork มาเป็นเวลา 18 ปีค่ะ การทำงานด้าน Bodywork เนี่ยเป็นงานที่ใช้พลังเยอะก็ถึงจุดที่ว่า เอ๊ะเราควรจะหาอาชีพอะไรเพิ่มเข้าไป ประกอบกับว่า ได้ดู Google ว่าเอ๊ะเราควรจะเลือกสถาบันตรงไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันหนึ่งสถาบันธัญนีก็ได้ pop up ขึ้นมา ก็เลยเข้าไปลองดูว่าเทคนิคของ Master ธัญญาเนี่ยเป็นยังไง ก็ปรากฏว่าชอบค่ะ เนื่องจากเป็นเทคนิคที่ ใช้ ธรรมชาติ ใช้มือ เราไม่ได้ใช้เทคนิคของการศัลยกรรม นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันตอบโจทย์ตรงนี้ ก็เลยทำให้ตัดสินใจทันทีที่จะมาเรียนกับมาสเตอร์ธัญญา